สวัสดีครับนี่กับผมครับมอนสเตอร์นะครับวันนี้ผมอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับซึ่งก็เป็นการมาทดสอบเจ้า All New Nissan Kicks e-Power นะครับที่มากับรูปแบบการขับขี่ใหม่นะครับครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นระบบขับเคลื่อนที่ให้ feeling ให้สมรรถนะการขับขี่แบบรถยนต์ไฟฟ้าแต่ว่าไม่ต้องไปวุ่นวายในเรื่องของการเสียบชาร์จไฟข้างนอกนะครับก็ยังเป็นการเติมน้ำมันเหมือนเช่นเดิมโดยมีเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวปั่นกระแสไฟเข้าไปจัดเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ส่วนสมรรถนะจะเป็นอย่างไรนะครับรายละเอียดนะครับการขับขี่ต่างๆเนี่ย All New Nissan Kicks e-Power จะโดดเด่นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบ All New Nissan Kicks e-Power ในครั้งนี้นะครับก็มีรถทดสอบให้ได้ทดลองขับกันเนี่ยทั้งหมด10คันนะครับโดยแบ่งไปเลยนะครับเป็นสื่อละ1คันเลยนะครับก็ของใครของมันเลยขับได้ ครึ่งวันนะครับมีเวลากัน3ชั่วโมงให้ได้รู้จักให้ได้สัมผัสกันแบบเต็มที่นะครับก็รุ่นที่ได้ทดลองขับนะครับก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับซึ่งมี option มีรายละเอียด ในจุดต่างๆที่ครบครันที่สุดนะครับเดี๋ยวเรา ไปลองดูกันซึ่งสนามทดสอบเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2 station นะครับก็คือมีจุด A นะครับเป็น track ที่สร้างขึ้นแบบ มีรูปแบบ slalom นะครับมี lane change นะครับแล้วก็จุดที่2ก็จะเป็น circuit track นะครับซึ่งเป็นการจำลองสนาม แข่งย่อยๆขึ้นมานะครับให้ได้ลองขับขี่ในสนามกันว่า All New Nissan Kicks e-Power เนี่ยให้ feeling การขับขี่ที่เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันในสนามดูเลยครับ ครับตอนนี้ครับก็อยู่ใน All New Nissan Kicks นะครับจะมาเริ่มทดสอบใน station แรกนะครับก็จะเป็นการขับขี่แบบ slalom นะครับแล้วก็มี lane change นะครับให้เราเลือกไปซ้ายกับขวา ก็เดี๋ยวลองมาดูสมรรถนะของเจ้า All New Nissan Kicks e-Power กันว่ามันจะ มีสมรรถนะการขับขี่ที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ รอคันหน้าเขา ไปก่อนนะครับรอสัญญาณ รอคนตีธงแป๊บหนึ่งครับ โอเคไปครับลองดูครับอัตราเร่งครับ เหวี่ยงขวาครับ ปุ๊บ นะ ง่ายแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ สลาลอมครับจุดนี้ นี่ครับฟืบ ฟืบ ฟืบ โอ้ผ่านไปได้อย่างสบายๆครับ เดี๋ยวลองมาลองกันอีกสักรอบนะครับเมื่อกี้ลองแบบ surf ดูก่อนว่าเส้นทางมันเป็นประมาณนี้นะครับหักซ้ายหักขวาแล้วก็มี slalom มี lane change ต่างๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าตอนขับเนี่ยเส้นทางมัน เป็นอย่างไรอ้าวคันหน้าชนกลวย กระเด็นไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอ
มากครับพี่เอ๋
ตั้งกลวยแป๊บหนึ่งครับ
ช้าไปนิดนึง
เมื่อกี้ก็ลองรอบแรกไปแล้วแบบช้าๆเดี๋ยวรอบนี้จะเร็วขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับไปครับ
ครับมาเลยครับ
อัตราเร่งออกตัวนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน lane change ไปทางขวานะครับ ปุ๊บ ฮะง่ายนิดเดียวหักพวงมาลัย
โอ้เป๊ะมากครับตรงนี้
ปึ๊บตรงนี้เดี๋ยวเป็น slalom นะครับ
ไปเลยครับกดไปเลยครับกดไปเลย
slalom ขวา ซ้าย ขวา
โอเคเยี่ยมครับ
ระบบช่วงล่างนะครับพวงมาลัยเนี่ยมีความ
สู้นะครับ
เฉียบคมนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเอาอยู่เป็นรถ SUV ที่ ค่อนข้างที่จะขับสนุกเลยนะครับสำหรับเจ้า All New
ได้เลย ครับ
Nissan Kicks e-Power เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของ station ที่ 2 กันเลยครับ ครับต่อไปก็มาอยู่ใน station B นะครับซึ่งตรงนี้เขาจำลองมาเป็นแบบ track แบบ circuit นะครับให้วน 1 รอบก็ลองอัตราเร่งลองช่วงล่างสมรรถนะของ All New Nissan Kicks e-Power ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราลองไปดูครับ
โอเคใช่ครับคุณเตอร์
ครับไปครับช่วงแรกก็ออกตัวนะครับ อัตราเร่งทางตรงๆนะครับ ปื๊ดนะครับมี pylon นะครับยกชะลอความเร็วครับกดเบรก
รถข้ามมาจากที่ออยใช่ไหมครับ
ปึ๊บจิกโค้งขวา อันนี้ครับขวาอีกทีครับ ปึ๊บ โค้งที่3ขวาอีกนิดนึงครับ อันนี้ก็กลับรถยูเทิร์นซ้าย ก็เข้า pylon นี้ครับแล้วก็โค้งขวา ช่วงล่างของ All New Nissan Kicks e-Power นี่บอกตรงๆนะครับว่า เป็นรถ crossover ที่ให้การขับขี่ที่สนุกนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่ง0ถึง100ของ All New Nissan Kicks e-Power กันนะครับอันนี้ลองกันในโหมด normal นะโหมดขับขี่ปกตินะครับเดี๋ยวลองดูกัน ดูอัตราเร่งจะเท่าไหร่นะครับ ไปครับ เปิด อันนี้เหยียบแบบจุ่มทะลุพรมเลยนะครับไม่มียกขึ้น ปึ๊บ100แล้วนะครับโอ้โห ถือว่า ใช้ได้เลยนะ อัตราเร่งนี่แรงบิดนี่มาแบบ รถยนต์ไฟฟ้าจริงๆนะครับเหยียบปุ๊บมันมาเลยไม่มีการหน่วง ของเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ นี่ก็อยู่ในสนามทดสอบนะครับของจุด B ต่อไปช่วงทางตรงนะครับ ไป เหยียบอัตราเร่งครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงสักประมาณ 400 เมตร 300 เมตรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ 100 แล้วนะครับ ยังไม่ถึงกรวย ตรงนี้ก็ยกนิดนึง นะครับต่อไปโค้งซ้าย
เข้า <coughs> เลยอัฒจันทร์ปุ๊บขวามือเลย
ปึ๊บ เดี๋ยวก็เหลืออีก station หนึ่งนะครับเป็น
ระวังรถที่วิ่งมาด้วย
double lane change นะ ตรงนั้นก็จะเป็นหักซ้ายแล้วก็หักขวากลับเลยนะครับ อารมณ์ประมาณเหมือนหลบสิ่งกีดขวางที่อยู่บนท้องถนนนะครับ ก็ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ
ไปมาข้างหน้าหน่อยนะพี่
60-70 นะครับ ประมาณนี้ ก็ พี่โดนัทบอกไปเลยนะครับ นะครับ double lane change นะครับ ปื๊ดมานะครับ หักซ้ายครับปึ๊บหักขวาครับปึ๊บ ปึ๊บนะ เอาอยู่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสมรรถนะของ All New Nissan Kicks e-Power นะ เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ ครับ หลังจากที่ได้ลองขับขี่เจ้า All New Nissan Kicks e-Power นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น crossover ที่มีอัตราเร่งที่โดดเด่นมาก ๆ จุดนี้นะครับ ซึ่งให้ feeling แบบรถยนต์ไฟฟ้าแบบที่ทางนิสสันเนี่ยได้แจ้งเอาไว้ได้เคลมเอาไว้เลย ซึ่งการส่งกำลังของ All New Nissan Kicks e-Power นะครับ จะส่งกำลังด้วยชุดมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าจะมีการจัดเก็บไฟด้วยแบตเตอรี่ แล้วก็มีการปั่นไฟด้วย generator แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ก็ยังให้เราเนี่ยเติมน้ำมันได้เหมือนเช่นเดิมไม่ต้องไปชาร์จไฟข้างนอกให้วุ่นวาย แต่ว่า feeling การขับขี่เนี่ยส่งกำลังแบบมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นแบบเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าเลย คือถ้าขึ้นไปขับ Leaf แล้วลงมาขับ All New Nissan Kicks e-Power ต่อเนี่ยคือให้ feeling แบบเดียวกันเป๊ะๆนะครับ เหยียบปุ๊บมาเลยไม่ต้องมีการหน่วงของเครื่องยนต์นะครับ ก็เหยียบปุ๊บมอเตอร์ไฟฟ้าส่งกำลังเข้าไปเต็มที่นะครับ แรงบิดเนี่ยระดับ 260 นิวตันเมตรนะครับ ส่วนแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 129 แรงม้าก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ รถ crossover ไว้ขับขี่ในเมือง แต่ที่สำคัญครับเทคโนโลยี e-power ที่เพิ่มเข้ามาใน All New Nissan Kicks เนี่ยจะให้อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีกว่าระบบไฮบริด นะครับ ถ้าเทียบกันนะครับก็ติด top 3 อ่ะในรุ่น crossover นะครับ เครื่องยนต์เท่านี้ segment นี้นะครับ โดยทางนิสสันครับ ระบุว่า All New Nissan Kicks e-Power เนี่ยมีอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งกับเทียบเท่ากับรถยนต์ใน segment Eco Car เลยนะครับ ได้แบบ Eco Sticker เลย แต่ว่าคุณขับในรถแบบ SUV นะ Crossover นั่งได้ 5 ที่นั่งนะครับ ไปได้ทุกที่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นครับที่ได้ทดลองขับเนี่ยก็คือในเรื่องของระบบแป้นคันเร่งแบบ e-pedal นะครับก็คือแป้นเดียวเนี่ยทั้งเหยียบเร่งนะครับเมื่อยกขึ้นเนี่ยก็จะมีการชะลอตัวแล้วก็เบรกให้เอง ซึ่งจุดนี้มันจะได้ประโยชน์มากๆในการขับขี่ในเมืองนะครับการรถติดๆเนี่ยเราใช้แบบ e-pedal ซึ่งก็เปลี่ยนโหมดนะครับจากโหมด normal เนี่ยกดปุ่มปุ๊บมาเป็นโหมด S ก็คือโหมด smart หรือว่าโหมด eco เนี่ยก็จะมีระบบ e-pedal ช่วยขึ้นมาเลย ก็คือขับไปรถติดปุ๊บ ยกเท้าออกจากคันเร่งปุ๊บเนี่ยก็รถก็จะชะลอแล้วก็เบรกให้เอง ก็คล้ายๆกับใน Nissan Leaf นะครับซึ่งก็มีการแนะนำออกมาก่อนแล้ว ซึ่งใครที่เคยขับหรือว่าเคยได้สัมผัสเนี่ยก็จะเข้าใจดี ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ All New Nissan Kicks e-Power นะครับ ส่วนสมรรถนะการขับขี่ครับ ตรงนี้ต้องบอกว่านี่คันนี้ครับที่ผมขับมานะครับ คันนี้เลย สมรรถนะการขับขี่ของ All New Nissan Kicks e-Power นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งจัดจ้านนะครับ ให้feeling การขับขี่แบบรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะครับ ก็ขับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ช่วงล่างเนี่ยมีความ สปอร์ตนะ รองรับกับ การขับขี่ในความเร็วสูงได้ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ ซึ่งสนามทดสอบที่เขาเซตขึ้นมาเนี่ยก็มีทั้ง lane change นะครับ มี slalom ด้วยความเร็วสูงอยู่นะ ขับกัน 80 นะครับ แล้วก็ slalom ซ้ายขวา แล้วก็มีการ เข้าไปขับใน track ที่เขาเซตขึ้นมาเนี่ย ผมก็ เขาปล่อย free run นะครับ ก็เหยียบกันเต็มที่เท่าที่รถจะสามารถไปได้ ซึ่งต้องบอกว่า All New Nissan Kicks e-Power เนี่ยเอาอยู่นะครับ การเข้าโค้งต่างๆ การจิกโค้ง อัตราเร่งนะครับ ช่วงออกโค้งนะครับ แม้จะเป็นรถขับหน้าเนี่ย อาการ understeer นะครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นนะ ถ้าคุณขับรู้จังหวะจุดเบรกนะครับ รู้จังหวะเบรก รู้จังหวะเติมคันเร่งเนี่ย ผมบอกเลยขับสนุกแน่นอนไปขึ้นเขานะครับ ลงห้วยนะ ไปขึ้นเขาไปเหนือไปดอยอย่างเงี้ย ขับมันแน่นอนไปได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นการเติมน้ำมันนะ ตรงนี้ไม่ต้องไปนั่งหา สายเสียบชาร์จไฟกันให้วุ่นวายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง จุดดีของ All New Nissan Kicks e-Power ส่วนภายในครับ ภายในห้องโดยสารการนั่ง นะครับท่านั่งการนั่งอะไรต่างๆ การปรับเบาะปรับพวงมาลัยต่างๆเนี่ยก็ให้การ ขับขี่ความรู้สึกที่ สบายนะ ภายในนี่ผมขับมาคนเดียวเลย ไม่มีใครมาติดกล้องไว้นะครับ แล้วก็ผมก็เลยต้องให้พี่นักข่าวอีกท่านหนึ่งมาช่วย ถือกล้องไว้ให้ตอนขับจริงนะครับ ก็อย่างที่ ได้ชมกันไปนะครับ ก็โดยรวมถือว่า All New Nissan Kicks e-Power นะครับ เป็นรถ crossover รุ่นใหม่ในตลาดที่มาพร้อมเทคโนโลยีขับเคลื่อนรูปแบบใหม่ที่น่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็ทางนิสสันเนี่ยเขาก็ได้แจ้งมาแล้วว่า เขามีการรับประกันตัวรถนะ แล้วก็มี ค่า maintenance เนี่ยที่ต่ำเทียบเท่ากับรถยนต์ใน segment Eco Car นะครับทางนิสสันแจ้งไว้อย่างนี้เลย 5 ปีเนี่ยไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ ทั้งๆที่มีระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยเขาเคลมไว้เลยว่าไม่ถึง 20,000 บาทนะครับในระยะเวลา 5 ปี ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ลองไป ทดลองขับขี่ดูได้ที่ศูนย์นิสสันนะครับ หรือว่าตามโชว์รูมหรือว่าตามโรดโชว์ที่ทางนิสสันได้เอา Nissan Kicks e-Power เนี่ยไปออกนะครับ ก็ลองไปขับดูนะครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอน ครับผม ทั้งนี้นะครับ All New Nissan Kicks e-Power นะครับ ก็จะมีให้เลือกกันทั้งหมดเนี่ย 4 รุ่นย่อยนะครับ โดยรุ่น S นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ ส่วนรุ่น E นะครับ กระเถิบขึ้นมานะครับ ก็อยู่ที่ 949,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นรองท็อปครับ รุ่น V นะครับ ราคา 999,000 บาทครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับ VL ที่ผมได้ทดลองขับกันในครั้งนี้นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,049,000 บาทครับ เท่านั้นยังไม่พอครับนิสสันครับยังให้การรับประกันนะครับ ซึ่งรับประกันตัวรถเนี่ยนาน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ แล้วก็ให้การรับประกันระบบ e-power นะครับ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ ก็แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน รวมไปถึงการรับประกันแบตเตอรี่ครับ ระบบ e-power อีก 10 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับในการเลือกใช้ All New Nissan Kicks e-Power นะครับ เพราะว่ามีการรับประกันแล้วก็มีราคาที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีขับเคลื่อนรูปแบบใหม่ ซึ่งให้ อัตราเร่งที่ขับเคลื่อนเหมือนรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็มี อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีกว่ารุ่นอื่นๆใน segment เดียวกัน ครับและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ All New Nissan Kicks e-Power นะครับที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ หากทุกท่านดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่นะครับ Facebook Fanpage 9carthai.fc นะครับหรือว่า YouTube Channel ของเราครับ 9CARTHAI ซึ่งครั้งหน้าครับผมจะนำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์รุ่นใดมารีวิวให้ท่านได้รับชมเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับ หรือว่าถ้าท่านอยากจะนำเสนอให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับนี้ครับผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรุ่นใดนะครับ เดี๋ยวรู้กัน วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ